นี่ครับ วัตถุดิบชั้นเลิศของเรา
เนี่ยตอนนั้นเราจอดเนี่ยต้นเนี่ยที่กระปุกลอยนะ
อ่าฮะ
ตอนนั้นน้ำมันน้อย
อ๋อตอนนั้นกำลังขุดเยอะนะพี่เนาะ
ใช่ครับตอนนั้นข้างหน้าเรานี่เพียบเลยเราจอจอดอยู่ต้นหน้านี่ไง
มายังหอมเลยครับ ดูเรื่องดูเรื่อง
มา
อืมหอมสิวหอมสิว อืมกลิ่นได้ใช้
ปึ๊บ
มันไม่ค่อยสดเท่าไหร่ละ
ปึ๊บ
กระดิ่งที่
โอ้ตัวนี้เออ
เบรกให้ดูดึงจะต้องออกเลย
สู้สปินไม่ได้เฮียสปินนี่ไม่ออกแน่
ดูดิโยนนี่ไปนู้นเลยเหยื่อ
อืมใส่ ตอนแรกก็นึกว่าลมสังเกตดูอ้าวพอลมนิ่งแล้วตีโอ้โหเอ็นดิ่งมาทางนี้เลย ไหลแรงด้วย
อาทิตย์นี้ลงเร็วมากเลยอะ ลงแบบ วันหนึ่งสองสามนิ้วเลยอะ แนวตรงอะสองนิ้วเลยอะ มองเห็นรู้เลยอะ
อือหือ อือหือหยุด อือเลย โอ้ โห
อยู่แล้วนาเต้เอาแล้วครับผม มาอะไรเอ่ยโอ้โห
การน้ำได้กี่กี่น้อยอะ
เฮ้ยโทรศัพท์ล่มไปแล้วไง
หล่นไปแล้ว
โอ้โห
เหี้ย โอ้ย ที่ปลายแล้ว
เวลาตรงนี้ เดี๋ยวโทรตะโมมา
ไอ้เชี่ยโทรศัพท์ใหม่เลยเต้หกหมื่นกว่า
เจออยู่มันกันน้ำได้ไหมพี่เต้
รับน้ำได้กี่เมตรวะ
ไม่ไม่ทันน้ำหรอก
โอ้โห พี่เราทะลอกเลย
โอ้โหเรียบร้อยเลย